หมูย่างซอสน้ำตก
ราดน้ำจิ้มแซ่บๆฉ่ำๆเลยชิมเลย
ครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ
เมา
ข้าวเม่าใช่ไหม
พิซซ่าญี่ปุ่น
พิซซ่าญี่ปุ่น สวัสดีงานฤดูหนาวจังหวัดลำพูนทักทายคุณเลี้ยงเจ้า
สวัสดีเจ้านี่ปามาแอวลำพูนเจ้า Beerทริป
ครับ
แสงสีเสียงคึกคักมากงานฤดูหนาวลำพูนนะเจ้า
ครับ
ที่หมู่บ้านแม่สารป่าแดดเจ้าจังหวัดลำพูนเนาะปักหมุดมาที่หมู่บ้านนี้เลยมีอาหารการแสดงต่างๆดนตรีนะคะดนตรีน่าจะขึ้นละ
ครับ
มาเก็บบรรยากาศในงานให้รับชมเจ้า
คึกคัก
Beerทริป
คึกคักมากๆเลยเนาะครับแสงสีเสียงอลังการเดี๋ยวก็พากันมาดูของกินบรรยากาศภายในงานครับ
เจ้า เจ้าไปกับเจ้าไปซ่อกินดีกว่า
ลุย ครับ ป่ะ โอ้โห เริ่มมาน้ำลำไยสดนะขาดไม่ได้เลย
นี่เป็นโซน โซนของกินนะเนี่ย ไปเก็บบรรยากาศก่อนแล้วมาดูโซนของกินเนาะ ยังอิ่มอยู่
ครับ
ออกร่วมนะครับมีของรางวัลทุกอย่างนะครับทุก สิ่งที่เราโชว์ไว้วันนี้นะครับ
นี่ก็เป็นแสดงสินค้าแต่ละอำเภอนะครับนี่ตามป้ายเลยนะครับ นี่ก็อำเภอบ้านโฮ่งนะครับ จะสวยจะสวย ครับ โอ้งาน handmade เนาะ บ้านโฮ่งบ้านโฮ่งครับ
เจ้า มาจากบ้านโฮงเลยเนาะ
เจ้าบ้านห้องเจ้า
ร้อยเก้าเก้านะครับ
โอ้ราคาแบบแพงนะคะ
เก้าเก้าเจ้า
ครับไม่แพงไม่แพง
โอ้สีน้ำเงินก็สวย
แต่คนนี้ยังเห็น
เอ๊
สินค้าก็โอ้อยากได้ละ
สีนี้งามสีนี้ผ้าเขียวงาม
โอ้สวย
เอ๊
สวยครับสวย
ใบละร้อยเก้าเก้า
ไม่แพงนะครับ
งามเด้อได้เปิง
ถ้าทอให้ละเจ้าของห้วยละ
โอ้งามขนาด
เจ้า
อ๋อ
อันนุ่งแหละนุ่งแหละ
อ๋อเป็นเสื้อกันแน่
ลองหอนุ่งเป็นเสื้อเจ้า
เอองาม
เริ่มมานี่อยากได้เสื้อผ้ากับกระเป๋าละครับ
สวยมากเลย ปากกยอกะ
เจ้าพยอ
อ๋อ
โอ้ มาแอลชมได้นะคะ
กระติกข้าวเนาะ
จัดเบรกจัดเบรก
จัดเบรกจัดเบรกโอ้นะคะขนาด
อ่า
มาแอลได้บ้านฮูก
ครับ
สวยมาก
สินค้า แต่ละอำเภอนะครับ
อันนี้อำเภอเมืองลำพูนบ้านเฮามีแคบหมูเนาะ
อำเภอเมืองลำพูนนะครับ
ของดีเมืองลำพูนน้ำผึ้งเนาะ
ดีเมืองลำพูน หมูน้ำผึ้งนะครับ
ที่สำคัญนี่ข้างล่าง
เสื้อผ้าก็เป็นหม้อห้อม
งามงาม เอกลักษณ์ก็คือ หลวงพ่อ ทันใจนะไปทิพย์นะองค์ใหญ่นะคะ
ครับ
ที่อยู่ถนนเส้นซูเปอร์เลยไปทิพย์ ที่มีสกายวอล์ก
อันนี้คือจำลองมาเนาะ
เจ้า
จำลองย่อส่วนนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นอำเภอลี้นะ อำเภอลี้อำเภอบ้านทินะครับ โอ้แต่ละซุ้มสวยงาม
ข้าวเกรียบลำไย
อ๋อ
อำเภอลี ผลิตภัณฑ์ทำจากลำไยนะคะ
ครับ
กล้วย
โอ้แต่ละซุ้ม
โคตร
น่าเดินมากเลยอ่ะ ผ้าย้อมดินทิพครูบา ครับ ครับ
ผ้าย้อมดิน
ผ้าย้อมดิน
ผ้าย้อมดินนะ
อ่ะ
อำเภอลี
แต่ละอำเภอนี้ไม่ธรรมดา
มาไก่เลยเนาะ
ครับ
ผ้าย้อมดิน
เรือนะครับ
ผาแดง
ก็น่าจะมีของดีเนาะ
น้ำตกก้อหลวงจำลอง น้ำตกก้อหลวงก็เคยไปแอวนะไปทิมนะ
ครับ ผาแดงหลวงอุทยานแห่งชาติ แม่ปิง
ของดีเมืองนี้
น้ำตกก้อหลวงนะครับ
ของจริง
ก็หลวง
ครับสวรรค์นี้ต้องไปเยือนนะอันนี้เขาจำลองมาให้ดูนะครับ แอลก็ม่วนเนาะครับ <laughs> ครับ ว้าว อ๋อเคยมาถ่ายทำหนังเนาะคิดถึงวิทยานี่ไงคนนี้
เราต้อง
คิดถึงวิทยาเนี่ย
เราต้องไปสักครั้ง
เรียนแพรค่ะโรงเรียนเรียน
ครับ
ตอนนี้ยังมีอยู่นะคะที่นี้ไปเที่ยวได้นะ
แพร มีค่ะมี ได้
เขามีเรือมีที่เที่ยวอยู่เนาะ
อ่า
อ่ามาทางอำเภอบ้านที่บ้างนะครับ
ประเทศประเทศเจ้า
ที่นี่ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของโคนมใช่ไหมน่ะอ่ะ
อ๋อบางทีนี่คือชื่อโคนมนะ
นี่โคนม ครับ
โอ้ บางที
เป็นโคนมเลยอ่ะขอเยี่ยมชมนิดนึงนะครับ
อ๋อกำลังทำใหม่ๆเลยนี่
กลุ่มผลิตภัณฑ์บ้านที่หลวง
นะคะขนาดนอก
ครับ
ตุ๊กตาไทยลือเจ้า ตุ๊กตาไทยลือเจ้า
อ๋อไทยลือครับ
ที่นี่ต้องไทยลื้อนะคะขนาดเนาะ
น่าฮักนี่เนาะ ครับ น่าฮักน่าฮักครับ
แบ่งเป็นของฝาก
ของฝากของที่ระลึกเจ้า
ครับโอ้นี่
นำไปสู่การนำอัตลักษณ์วิถีชีวิตของชุมชนอำเภอบ้านธิมาบูรณาการเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับโรงเรียน
โอ้นี่ ข้าวแคบ
นวัตกรรมเทคโนโลยี
นี่ไง
จีข้าวแคบ
สืบสานอัตลักษณ์วิถีสามไต
ครับ อำเภอแม่ทานะครับอ๋อ คือชื่อในเรื่องของรถไฟนะครับ
รถไฟนะคะเที่ยวสะพานขาวเนาะไปเที่ยวเนาะ
ครับในของดีแต่ละอำเภอนะครับ วัดทาศพเมย คักคัก เดินเพลินๆ
ของกินพื้นเมือง งาขี้มอนเนาะผักหวานค่ะ
ประมาณนี้เนาะ
เจ้า
อำเภอเวียงหนองล่องอำเภอป่าซางนะครับนี่ของดีแต่ละอำเภอ
สวยมาก
นี่ลำไยลำไย ของดี
ประมาณนี้จ้าของดีอำเภอต่างๆที่จังหวัดลำพูนเจ้าไปเที่ยว
ครับ
เราไปหาของกินยามค่ำคืนดีกว่า กำลังแปลงข้าวเหนียวงาคีมอนนะคะทอดกรอบหอมก็ว่าหอมงานะมาแต่ไกลเลย
คอตตอนอ๋อตะเคียนคอตตอนนะครับ
งามงามเนี่ย โอ้สามร้อยเองสวยมาก
สวยเลย
กระเป๋าแป้
ของชนมีศีลกินแผ่นดินของความชื่นบานช่างชวน
กระบอกใส่ในเรือเลย ของพื้นบ้านนะคะ
มาเห็น ยิ้มยามยิ้มเพียงใจจะทำฉันได้
อำเภอเวียงหนองล่องนะ
ป้ามัดย้อมผีบ้า ดู
สวยเนาะ ครับ
อำเภอเวียงหนองร่องเจ้าฝ่ายบางปานไปกินลาบป่าบ่อยเจ้าไปเที่ยว
ใช่แล้ว
มาแอวชมบรรยากาศซุ้มต่างๆของอำเภอ ต่างๆจังหวัดลำพูนได้นะพี่ทิพย์เนาะไปไปกันไปต่อ
ครับหลังจากดูของดีแต่ละอำเภอตอนนี้ก็มาสู่โซนของกินบ้างนะครับของถนัดคุณเลี่ยงเลยนะครับ
โอ้ ฝั่งโน้นก็มีฝั่งนี้ก็มี
ครับ
เดินทีละโซนเนาะ
โอ้ หลากหลายมากๆครับ ตามป้ายแล้วครับโอ้ละลานตาแล้วกันของกินครับ
โอ้เชฟหมูย่างซอสน้ำตก
หมูย่างซอสน้ำตกโอ้โห ไม้ละสิบบาทนะครับ
ตกฉ่ำๆเลย
ฉ่ำๆหอมๆนะเนาะ
ปกติจะกินน้ำตกเนาะเป็นยำอันนี้เป็นเอามันราดในหมูย่างร้อนๆเลยนะคะ
ครับ ครับนี่
เอาลองชิมลองชิมนะลองไปดูก่อน
ได้ครับลองเดินดูเรื่อยๆก็ได้ครับ
สิบบาทสิบบาทอันนี้ดูนี่เป็นน่ากิน
อันนี้อะไรมหาชัยหมึกย่างครับ
มหาชัยหมึกย่าง
ไม้ละสิบบาทนะครับ
โอ้นี่ราดน้ำจิ้มแซ่บ
ครับ
ๆลืมน้ำลายเลยเดี๋ยวนี้ อ่าระวังชนข้างหลัง
ครับไป
ชิ้นหมูเมืองเหนือเจ้า
ลูกชิ้นหมูเมืองเหนือครับ
ลูกชิ้นนึ่งก็มี แบบนึ่งก็มี สามบาทมีไหมสามบาทโอ้มันนี่น่ากินนะพี่ทิพย์
ครับ มีหมูมีปลานะครับนะ
เอาฝาฝาก๊อกหนึ่ง
อ่ะมายัง
ราดน้ำจิ้มไปเลยก่อนค่ะ
ราดไปเลยค่ะ
แอบสนใจแบบปลานะจัดไปนะครับ
ก๊อกเท่าใดเจ้า ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทจัดเลย
โอ้ ช่ำๆเลยชิมเลย ชิมเลยเนาะลำบอกว่าลำเนาะ
อ่ะลองดูลองดู ชิมหน้าร้านครับ
จิ้มหลับแซ่บ
เป็นไงเอ่ย
แซ่บ
แซ่บเลยนะ ครับ มานี่อะไรไก่ย่างอังคณานะครับ
ไก่ย่าง ช่ำๆเลยดู
ครับ
ตับตับ
ร้อยสามสิบห้าบาท
เนื้อก็มีตับก็มี ครับ
ร้อยได้อะไรก็เจ้า
ร้อยสามสิบ
กินละลานตาเลยเนาะ
เลือกวางได้เลยนะคะ
ครับ
ส่งผมไหมครับ
โอ้
ร้อนๆเลยครับ
หลายสูตรเลยมะพร้าวเผือก ข้าวโพดนะครับมีมันม่วงด้วย
ลูกชิ้นปลาเยาวราช
ลูกชิ้นปลาเยาวราชนะครับของกินละลานตา ครับ จิ้มสามรส โอ้ข้าวผัดก็มี
กระทะยักษ์
ครับ ครับ
เล็งก่อนเล็งก่อน
ครับ ข้าวหมูแดง
ข้าวมันไก่ข้าวหมู
ข้าวหมูแดง
โอ้ขนมจีนหลายน้ำเลยพี่ทิพย์น่ากินขนาด
ครับขนมจีนก็โหหลากหลายน้ำ
ยาป่ายากะทิเงี้ยว
กระเพาะปลาก็มี
ในร้านได้เลย
ครับ เรื่องในร้าน ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับดูโหวัตถุดิบต่างๆ
คนลวกคนลวกชอบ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 
ครับ
เครื่องแน่นๆเลยนะ
ใช่ ข้าวอะไรเอ่ยข้าวเม่าใช่ไหม ครับ ข้าวเม่าข้าวเม่า
ของฝากของแห้ง
ครับของแห้ง
แต่ส้มพะเยากับมาน่ะ
มา ปลาส้มพะเยา <laughs> ครับ มาจากพะเยาก็มานะครับ
พิซซ่าญี่ปุ่น
โอ้พิซซ่าญี่ปุ่น เป็นไม้แบบนี้เลยนะ
ได้หกอันเลยครับพี่
ครับ
เลือกไปเลย
ตับหวานนะครับ
วันนี้ไส้มันเล็กไปหน่อย
ครับ
ก่อนได้นะครับพี่
ครับ
โคตรเกี๊ยว
โคตรเคี้ยวเลยเหรอ ครับ ทอดมันกุ้งก็มีนะครับ
ทอดร้อนๆกินแบบนี้เลย
อ่าทอดมัน
เขาบอกว่ากุ้งเด้งๆเนื้อเนื้อเด้งๆเลยหมู
หน้าร้านเลย
กุ้งเด้งๆแป้งมันมีเลย
ครับ
ร้อย ป้ามันต่ออร่อยจริง
โอ้โซนเค้ก
ของหวาน
อาหารละลานตาเนาะ
ทอดมาอร่อยมาก ไข่หมึกไข่หมึก
ไข่หมึกทอดนะครับ ไข่หมึกไข่หมึกครับ
ซ้ายหรือขวาซ้ายก่อนเนาะ
ได้หมดครับโหอาหารละลานตาเหลือเกินครับ
ยาวไปนู่น
ละลานตามาก
ทะเลดองซีอิ๊วเกาหลี
ครับ
ร้อยเดียวร้อยเดียว
ร้อยเดียวร้อยเดียว
ร้อยเดียวทุกกล่องจ้า
ไส้กรอกอีสานแบบเปรี้ยวและไม่เปรี้ยวโอ้โหอลังการเหลือเกิน
ถามได้นะครับไปดูก่อนได้นะครับ
ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งไก่อบน้ำผึ้ง โอ้ตัวนี้ละลานตาเหลือเกิน
อ๋อไปเทพเดี๋ยวไปส่องฝั่งนู้นหน่อย
ครับ อ่าได้ปะ
ดูเขาทำโตเกียวนี่ โตเกียวกรอบ โอ้ นู่นนู่นนู่นเป็นกล่องเป็นกล่องซาบะซาบะ
อ๋อยี่สิบบาท
ซาบะนี่เป็นถุงอะค่ะอ่าถุงเนื้อ ซาบาทซาบาท
อ่ะหนุนอุดหนุนนะครับ
กรอบทำร้อน
กรอบไงเลยกรอบ
กรอบๆหอมๆเนี่ยทำลูกชิ้นสด
โอ้ลูกชิ้นสดครับ ดูเลยนะครับนี่ ปั้นสดแล้วเนาะ
มีชิมฟรีนะครับ
ครับ ครับ
ชิมฟรีครับ
อ๋อครับ
ลองชิมดูครับ
อ่ะ ครับ
ครับผมมีหมูมีเนื้อนะ
ชิมฟรีชิมฟรี
เน่เน่จิ้มนี่
ลูกชิ้นปั้นสดนะครับ
เลยเดี๋ยวป้าทอนตังก่อนลูกเดี๋ยวทอนตังนะจ๊ะ
ซีฟู้ดเลย
ห้าสิบบาทเดี๋ยวสี่ร้อยจ้ะ
อืมลอง
ขายเป็นถุงเป็นถุง
เชิญชิมก่อนนะคะป้าสดสดชิมฟรีด้านนี้เลยจ้า
ชิมฟรี
ขอบคุณครับ
ขายเป็นถุงเลย
เนื้อก็มี
อืม
ค่ะ เชิญชิมก่อนนะคะปลาสดสดใหม่ๆค่ะจ๋า
อืม
เท่าไหร่คะนี่
อ่าถุงเล็กห้าสิบค่ะถุงใหญ่ร้อยเดียว
อร่อยมาก
จ้า
อ่ะจัดไปครับ
ค่ะเด้งๆเลยนะคะเนี่ยค่ะหมูล้วนๆเด้งๆจ้า
<laughs>
มีน้ำจิ้มแถมให้ด้วยนะคะ
ครับ
มีซีฟู้ดกับมะขามสีแดงนะจ๊ะ สีแดงเป็นมะขามจ้า
อร่อยเนาะ
อ่า นี่จ้ะ
ซื้อได้
อ่าได้แล้วห้าสิบบาทนะครับ
ห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะผสมไม่มีผสมนะคะหมูล้วนค่ะหมูล้วน
อร่อยเด้งเด้ง
ครับ
ไปค่ะไปต่อไปต่อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับมา
ยำหอยนางรมไหมคะย่างตามสั่งได้เลยจ้าน้องยำไม่ฟรีพร้อมทานเลยนะ
อยากให้ฟรีพร้อมทานเลยนะคะ
ครับ
ยำหอยนางรมไหมคะ
ครับ
มีประโยชน์ สด สะอาด อร่อยคั่วใหม่ๆร้อนๆกันทุกวันเลยครับ
ถ้าร้านแม่ไปซื้อข้างนอกเนอะ
อลังการเนาะครับ
มังกรทองจะซื้อไว้ทาน
ชื่อร้านด้วยนะคะ
ครับ
เอง
เดี๋ยวเขาซื้อผิดนะดูชื่อร้านด้วยนะ
หรือจะซื้อเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่
ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นของขวัญของฝากมีค่านะครับเพราะในเกาลัด
อร่อยเชียงรายเกี๊ยวคำโตนะครับ
มีคุณประโยชน์
มาจากเชียงรายนะคะ
ครับ
ช่วยบำรุงหัวใจ
ขนมเหรียญ โอ้โดนัทชิ้นละสิบบาท ครับ นู่นเลยนะ
สิบบาทเท่านั้น
ขนมหม้อแกงนะครับ เกี๊ยวหมูเด้ง ครับ
สิบบาทสิบบาท ทะเลมหาชัย
ครับ
ขอบคุณค่ะแวะดูก่อนได้นะคะ
ทะเลก็อลังการเนาะครับ
หมึกทาโกะ นี่เจอแล้วเจอแล้ว
นะครับ ราชาปลาหมึกโอ้โห
สาย
โอ้โหราชาปลาหมึก
ปลาป่ง อ่าสักสักแก้วสักแก้ว
อลังการเนาะครับ
เอาเอ็นนะคะ
ครับ อ่าลองดูเนาะคนนี้อยากกินจัดไป อ่ะคนนี้อยากลองครับ จัดไซส์เล็กมาหนึ่งถ้วยเนาะครับ มีไซส์เล็กและไซส์ใหญ่ ชิมดูครับ น้ำจิ้มสามรสใช่ไหม
โอ้ข่าวก่อนอ่ะงานฤดูหนาวบ้านเฮาหาไปเจอรอบนี้ได้กินแล้วค่ะที่ลำพูนเนาะ
เรามากินที่ลำพูนเลยแล้วกัน เป็นไงครับ เคี้ยวก่อน
จิ้มแซ่บขนาดพี่ทิพย์ อร่อยมาก น้ำจิ้มแซ่บครบรสค่ะแล้วก็ เด้งๆสดๆเลย นี่ประเทศไหน อร่อยมาก
ครับ
มาให้ไปทิพย์ลอง อร่อยจริง
คำโตๆแล้ว
ให้มีเรื่อยๆเนาะ อร่อยเด้งมาก <laughs> น้ำจิ้มเด็ด
เนื้อเด้งๆน้ำจิ้มแบบ ปรุงได้ที่เลยอ่ะ
จุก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 หนึ่งร้อยบาทป้าอยู่เชียงใหม่ก็ได้กินทะเลสดๆนะพี่ทิพย์นะ
อร่อยเด้งมากครับ
เจ้า เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แม่แอมปังเวอร์นะ
ปังหลากหลายไส้ทะลัก เฮเดนเฮเดนต้องมาต้องมาแวะ
ครับ
หนูทอดเยอะมาก มีรสอะไรบ้างจ๊ะ มีหลายรสชาติเลยนะคะ อะโวคาโดก็มี
เฮเดนี่คือขึ้นชื่อในเรื่องของข้าวเกรียบนะครับ
ข้าวเกรียบข้าวเกรียบร้านดัง
ข้าวเกรียบเห็ด
สามห่อร้อยเลยนี่กำลังใหม่ๆร้อนๆเลยเนาะ
มีหลายรส
ชิมได้นะจ๊ะ
ครับ
นี่เห็ดหอม อะโวคาโดก็มีนะรสใหม่เหรอคะ อะโวคาโด
ค่ะรถใหม่เป็นรถเฮเดจ้า
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้อะโวคาโด
อ่ะของกินเยอะแยะเลย ชิมแบบไม่ไหวไม่ไหวนะครับ
อะโวคาโดก็อร่อย ลูกกำลังเอาลงอันนั้นรสอะไรคะ โนริสาลาย
โนริสาหร่ายนะครับที่เราลง
ร้านดัง
อ่ะ
มีทุกที่เทศกาลทุกที่
มีดีนะครับ
ไป
อุดหนุนแล้ว
เชียงใหม่ก็มีนะฤดูหนาวเชียงใหม่จ้าวันที่ห้าเนาะเจอกันนะคะวันนี้มาลำพูนก่อน
ครับ
เริ่มมีแล้วเนาะ
ครับอ่ะเต็มไม้เต็มมือเลยพอยัง
พอแล้วค่ะ
ครับ สักพักหนึ่งมาแวะอุดหนุนน้ำลำไยหน่อย
น้ำลำไยมาลำพูนถ้าไม่ได้กินแล้วลำไยนี่มาไม่ถึงเนาะ
ครับน้ำลำไยสาวลำพูนเนาะ
สาวลำพูนก็น้อง สาวลำพูนก็ โอ้สารปีบ้านเฮา
อ้าวสาวสารปีมาขายของที่ลำพูนนะครับ
ขายลำไยลำพูน นี่ก็กินนะนี่ก็กิน
อ่ะน้ำลำไยนี่เป็นน้ำขึ้นชื่อของลำพูนนะครับ <laughs> ของกินเยอะแยะละลานตาเหลือเกินนะครับ
แค่สี่สิบเลยเหรอ
ครับ
โอ้มาเตอะของดีทั้งนั้นของอร่อยทั้งนั้นเจ้า
ครับ อ่าได้แล้วครับ
โอ้ ดู
โอ้โห
เนื้อลำไย โดดโดดโดด
อ่ะ ชิมน้ำลำไยหวานๆหน่อย
อืม หวานพอดีเลยอ่ะ
ครับ
ขายดีแล้วเนาะ
ได้
ร้านแรก โอ้ ลำไยสด ให้เยอะด้วย
โอเคครับใครดีใครดีนะครับครับ ดู ความอลังการของครัวคนนี้ครับโอ้โห <laughs> ตลาดแตกแล้วเนี่ย
ไม่เน้นกิจกรรมในของกินเจ้าใครมาแอลลำพูนงานฤดูหนาวนะเจ้าจากวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบพฤศจิกายนนะคะอีกหลายวันอยู่เรามาวันที่สองเนาะ
ครับ ครับ ครับ
มาแอลได้นะเจ้า ลำมีของกินเยอะมาก งานละเล่นนะอยู่ฝั่งข้างใน
ครับอันนี้ของกินเนาะ
ไม่เน้นเนาะในของกินนะคะ
ครับไปมาเที่ยวกันได้ครับ
เจ้า